ชุมพรเป็นประตูภาคใต้ มาไปไกลไกลได้เห็น เราชาวชุมพรอยู่เย็น ชาวชุมพรมีสัจจะ เป็นเมืองธรรมะครอบคลุม มานะภาคเพียรร่วมกลุ่ม น้ำใจซื่อตรง มีความขยันบากบั่นอดทน มีเหตุผลจิตใจมั่นคง ชุมพรสมบูรณ์เป็นสง่า ของเราทั่วหน้าจันโลก ชุมพรพรรักยืนยง มั่นคงวัฒนาสถาพร
กับเสาคือตัวผู้ใหญ่จะขยายขอบให้ ให้สามารถ
ชุมพรเป็นประตูภาคใต้ มาไปไกลไกลได้เห็น
บ้านสวยมากเลย
เรา
เออ
ใช่ใช่ใช่ เป็นเมืองแห่งพร ชาวชุมพรมีสัจจะ เป็นเมืองธรรมะครอบคลุม มานะภาคเพียรร่วมกลุ่ม ชุมชนน้ำใจ มีความขยันบากบั่นอดทน
อ่ามีผ้าม่านมาปิดเลยแต่ข้างหลังเป็น
มีเหตุมีผลจิตใจมั่นคง
ห้องเวลาเตรียมการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ชุมพรสมบูรณ์เป็นสง่า
แล้วตรงนี้ใช้บ่อยหรือยังคะตอนนี้
ของเราทั่วหน้าจัน
ใช้
ใช้อยู่นะ
โล
ใช้ทุกวัน
นะ
พรุ่งนี้ก็ใช้อยู่
นะ
มั่นคงวัฒนาสถาพร
ดินแดนแห่งนี้คือชุมพรแผ่นดินที่นี้คือชุมพรบ้านเกิดเมืองนอนที่เราภูมิใจ ประตูสู่แคว้นดินแดนใต้มากมายด้วยทรัพยากรนี่แหละชุมพรชุมพรบ้านเรา และดูทิวเขาทะเลงามมองไกลสุดฟ้าน้ำสีครามยามค่ำเดือนงายสายเพชรเกล็ดวาว หาดทรายสุดสวยหาดทรายรีเป็นที่นับถือมานานเนาเฝ้าสักการะกรมหลวงชุมพร ยุวชนทหารเรื่องชื่อลือไกล สวนป่ามากมายกาแฟให้ชื่อกระชอน ผลไม้ยางพาราประมงรังนกชุมพร แหล่งทัศนาจร งดงามซาบซึ้งตรึงใจ ดินแดนแห่งนี้คือชุมพรแผ่นดินที่นี้คือชุมพรบ้านเกิดเมืองนอนของเราทั้งหลาย แรราจากฟ้าชุมพรไป จะไกลแค่ไหนนานเท่าใด ใจเฝ้ารำพึงคิดถึงชุมพร ยุวชนทหารเรื่องชื่อลือไกล สวนป่ามากมายกาแฟให้ชื่อกระชอน ผลไม้ยางพาราประมงรังนกชุมพร แหล่งทัศนาจร งดงามซาบซึ้งตรึงใจ ดินแดนแห่งนี้คือชุมพรแผ่นดินที่นี้คือชุมพรบ้านเกิดเมืองนอนของเราทั้งหลาย แรมราจากฟ้าชุมพรไป จะไกลแค่ไหนนานเท่าใด เฝ้ารำพึงคิดถึงชุมพร แรมราจากฟ้าชุมพรไป จะไกลแค่ไหนนานเท่าใดไม่มีวันลืม ไม่ลืมชุมพร
เอ็นเอ็นว่าอยู่นี่มีความทุกข์กันบอกไปถึงบ้านตึงตึงโรงแรมตึงที่ออฟรบเราไปสาวว่าที่นี่อะไรวะนั่นนะ
ผม
ของเขาอ่ะ
ผมทำงานในกองทัพเรือ ผมเป็นผู้ช่วยประจำในภาคใต้ตลอด คือเดี๋ยวนี้นะครับรถไม่ได้รถรถมา ตามหลักผมก็ไปแล้วเนี่ยปัตตานีสี่วัน
ไปไปที่ขายอ่ะ
ครับผมไปไปนอนในสาย
ตุน
ก็จะไปเปิดประเด็นให้ชุมชนเราไปทำไว้ตั้งแต่ปีห้าทุ่ม
ที่ที่ที่สะโลงไหม
ทั้งหมดเลยครับ
บริษัทหนึ่งวัด
ครับผมผมทำเก้าร้อยเจ็ดกองชุมชนนะ
อ๋อ
แต่เราทำได้แค่ สามร้อย สามร้อยสามร้อย ทุกอย่างทุกอย่างนะคือตั้งแต่ที่เขาคิดว่าความเป็นธรรมไม่เกิดทำยังไงก็เกิดความเป็นธรรมให้เขามีความคิดขึ้นนั้นไม่ได้ รวมกลุ่มไม่ได้คิดให้ได้ไม่ใช่ต้องแบมือนะคือเราจะทำงานตรงนี้อยู่แล้วแล้วมันก็หนักหนัก เราโจจูนเข้ามาจุดประเด็นจุดประกายเข้าไปนั้นหลังจากที่ว่าเรานำ
ที่ ที่ชะโลงกันผู้ใหญ่บ้านยิ่งกันเป็นญาตินามสกุลเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ผมนี่แหละแต่เขาไปได้แฟนอิสลามตรงนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงอยู่หมู่ห้าชะโลง แก่ๆกับใกล้ๆกับไอ้ที่นั่นใกล้ๆกับไอ้ ค่ายทหาร
รุ่นหนักตรงเสียงก็ฟังลง
นั่นแหละที่สี่เจ็ดสี่แปดกับที่ช่วยเหลือให้
คือเหลือได้กินเหลือได้ลุก
การดีเคยไม่ควรนะ
เล่นเล่นไปแล้วก็เล่นไป
ลงมงเนี่ย
เฮ้ยคนลำดับนี้
ท่านผู้ตรวจ หันซ้าย นั่นแหละเห็นหันไปแนวอยู่นั่น
ทางทางเดินนะคะทางเดินทางเดินที่เราไปขึ้นด้านโน้นใช่ค่ะ
เริ่มเริ่มแหวกแล้วเริ่มเริ่มจะเดินได้แล้ว ถ้าขืนช้าเดี๋ยวก็ต้องลงน้ำ จริงเพราะมันเริ่มตื้นแล้ว
ใช
เริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้ว
่ไม่ใช่ ไม่ใช่เดือนนี้ สงสัยว่ามันไม่ทำสะพานให้มันใหญ่ๆเนี่ย
เนี่ยฮะให้มันเป็นธรรมชาติไง
อืม
<laughs> ดีไม่ไต่แบบบันได
คนตั้งเยอะแยะ
ใช่ไหม
นักท่องเที่ยวตั้งเยอะ
เออ
กลัวมันผุ
กลัวใช่ไหมนี่เดี๋ยวถึง เดี๋ยวมันก็ต้องผุแน่ๆ
บอกแล้วต้องมาที่ต้นโต๊ะตรงนั้นที่จะไปตัดด้วยที่